ดีใจมากๆค่ะ ก็ตอนนี้จริงวงการซีรีส์วายแล้วก็ วงการของเราแบบค่อนข้างจะแบบเติบโตมากๆเลยดีใจที่มีงานดีๆแบบนี้มาให้พวกเราค่ะ ช่วงนี้อินเป็นพิเศษเลยคือพี่หลิงกับน้องออมค่ะ ใจซ่อนรักใช่ค่ะ เป็นเรื่องที่รู้สึกว่าแบบเคมีคู่นี้ดีมากๆ นี่คือชอบผู้หญิงสวยก็เลยชอบพี่หลิงมากๆค่ะ แล้วก็ใน mood องค์รวมของเรื่องนี้มันทำให้คนดูแล้วรู้สึกอิน แล้วก็รู้สึกรักในตัวละครไปด้วยค่ะ จริงๆ ตอนนี้การแข่งขันสูงมากๆ เลย แล้วก็มีหลาย ๆ คู่มากๆ ที่แบบทั้งอยู่ แล้วก็ตอนนี้กำลังเพิ่งเกิดขึ้นนะคะ ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆ คู่เลย ให้ตั้งใจผลิตผลงานดีๆ ขึ้นมานะคะ แล้วก็ขอส่งแรงใจให้มีคนรัก แล้วก็มีแฟนคลับเยอะๆ ปังๆ ค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเพลงของเบนนะคะเพิ่งออกเลยค่ะกับเพลงที่ตีไม่ได้เลยนะคะ สามารถรับชม MV ได้แล้วทางช่อง YouTube Queen Label ค่ะ แล้วก็สามารถฟังเพลงของหนูได้บนทุกแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งเลยนะคะ